ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Develian หากจะพูดถึงสัตว์นักล่าในยุคโบราณ เพื่อนๆจะนึกถึงอะไรกันครับ บางคนอาจจะนึกถึงไดโนเสาร์หรือบางคนก็อาจนึกถึงสัตว์นักล่าใต้มหาสมุทรอย่างเช่นเมกาโลดอน โมซาซอรัส อะไรประมาณนี้ และสำหรับในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูกับ 5 สัตว์นักล่าในยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่เพื่อนๆดูแล้วอาจจะรู้สึกโชคดีที่มันสูญพันธุ์ไปแล้ว ก่อนที่เราจะมาอยู่บนโลก เพราะถ้ามันยังอยู่เราอาจจะต้องกลายเป็นเหยื่อของมันแทนนั่นเอง ส่วนจะมีอะไรกันบ้างนั้นก็ฝากกดไลค์สักคนละไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 5 เควตซัลโคตลาส นี่คือหนึ่งในสัตว์บินที่มีขนาดตัวที่ใหญ่ที่สุดตลอดกาล เควตซัลโคตลาส โดยมันอาศัยอยู่ในยุคครีเทเซียส มันเป็นสัตว์ปีกที่น่ากลัวที่สุด แม้การบันทึกและฟอสซิลของมันจะมีน้อยมาก และไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นัก แต่จากการคาดการณ์ขนาดปีกของมัน มันน่าจะมีความยาวมากถึง 10 เมตรเลยทีเดียว และอาจจะมีน้ำหนักมากถึง 250 กิโลกรัมเลยทีเดียว อันดับที่ 4 ไลโอพลัวเรอดอน นี่คือกิ้งก่าทะเลในยุคจูราสสิก มันเป็นสัตว์ในกลุ่มไพลโอซอร์ ไลโอเพลอโรดอน เป็นสัตว์นักล่าที่ยิ่งใหญ่ในแถบทะเลยุโรปเมื่อประมาณ 160-158 ล้านปีก่อน โดยเป็นช่วงกลางยุคจูราสสิก โดยไลโอพลัวเรอดอนนั้นจะมีขนาดตัวประมาณ 10 เมตร ซึ่งขนาดที่ว่าเป็นการคาดเดาจากขนาดของกะโหลกของมันที่หลงเหลือเป็นฟอสซิลเท่านั้น และมีน้ำหนักประมาณ 1.5 ตัน โดยมันเป็นนักล่าที่น่ากลัวมากๆในยุคนั้น โดยขาของไลโอเพลอโรดอนนั้นมันใช้เป็นพายสำหรับว่ายน้ำ และขาของมันนั้นแข็งแรงมากๆ ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามันสามารถว่ายน้ำได้เร็วมากๆนั่นเอง แถมยังมีฟันที่คมกริบราวกับใบมีด ใช้สำหรับฉีกเนื้อเหยื่อบอกเลยว่าถ้าโดนมันกัดเข้าไป ถึงจะเป็นสัตว์ที่มีขนาดตัวใหญ่มากๆ ก็อาจไม่มีโอกาสรอดก็เป็นได้ อันดับที่ 3 ซาโคซูชูส นี่คือจระเข้โบราณ เป็นจระเข้ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับต้นๆในประวัติศาสตร์โลก ตั้งแต่มีจระเข้ถือกำเนิดมา และมีการค้นพบ โดยมันจะมีขนาดความยาวประมาณ 12 เมตร และอาจจะมีน้ำหนักมากถึง 8 ตันเลยทีเดียว โดยเจ้าซาโคซูชุสนั้นจะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าจระเข้น้ำเค็มในยุคปัจจุบันถึง 2 เท่าเลยทีเดียว โดยดูเหมือนว่าเจ้าซาโคซูชุสนั้นจะไม่หยุดเติบโต นั่นหมายความว่าตลอดการมีชีวิตของมัน มันก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจะแตกต่างกับจระเข้ในยุคปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง ด้วยขนาดตัวที่ใหญ่ขนาดนี้ นั่นหมายความถึงความสามารถในการต่อสู้กับนักล่าชนิดอื่นๆได้แบบสบายๆเลยทีเดียว อันดับที่ 2 โมซาซอรัส ราชากิ้งก่าแห่งแม่น้ำมิลส์ ฉายาทีเร็กแห่งท้องทะเล โดยโมซาซอรัสนั้นเป็นญาติห่างๆกับไลโอพลัวเรอดอน แต่ว่าโมซาซอรัสนั้นยาวกว่ามาก โดยที่ตัวที่ยาวที่สุดมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 16.8 ถึง 20 เมตร แต่ก็มีนักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อว่ามันอาจจะยาวได้ถึง 30 เมตรเลยทีเดียว และที่สำคัญโมซาซอรัสนั้นอาศัยกระจัดกระจายไปหลายพื้นที่ของโลก เรียกได้ว่าเป็นราชาแห่งท้องทะเลในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ อันดับที่ 1 กอร์กอนอปส์กว่าที่พวกไดโนเสาร์จะมาเป็นสุดยอดนักล่าแห่งพื้นพิภพก็มีเจ้ากอร์กอนอปส์นี่แหละที่เป็นนักล่าอันดับต้นๆในยุคนั้น โดยมันอาศัยอยู่ในช่วง 260 ล้านปีก่อนโดยประมาณ โดยพวกมันคือเทอแรปซิทไม่ใช่ไดโนเสาร์เป็นบรรพบุรุษของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม พวกมันมีฟัน2แบบนั้นก็คือ ฟันกรามที่ดูคล้ายกับฟันของสัตว์เลื้อยคลาน และมีฟันหน้าที่คมกริบไว้ใช้เฉือนหรือฉีกเนื้อเหยื่อ ซึ่งเป็นฟันที่เป็นลักษณะพิเศษของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเท่านั้น และสุดท้ายนี้หากว่าสัตว์เหล่านี้ยังมีชีวิตอยู่ในยุคปัจจุบันจริงๆ แน่นอนว่ามนุษย์เราก็อาจจะมีเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อต่อสู้กับมัน และมนุษย์เราก็อาจจะกลายเป็นนักล่าที่ล่าสัตว์โบราณเหล่านี้แทนก็เป็นได้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้
JPB. It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back.